รัฐบาลจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ราวๆสิ้นเดือนกันยายน ที่จะถึงวันสองวันนี้ครับ เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ เป็นรัฐบาลที่อำนวยการสร้าง โดยพรรคประชาชน พรรคประชาชนแบกหามชัดเจนครับใส่เสลี่ยงขึ้นเลยเป็นนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าอนุทินชาญวีรกุล พรรคประชาชนตัดสินใจยื่นดาบให้แก่อนุทิน แทนที่จะยื่นดาบให้แก่ ศาสตราจารย์พิเศษ ชัยเกษมนิติสิริ ท่านตัดสินใจอย่างนั้น ผมว่าการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา เขียนไม่ยาวครับ ถ้าเป็นผมเป็นนายกรัฐมนตรีเขียนไม่ยาว วรรคสองวรรคคืบสองคืบก็เสร็จแล้ว คือจะยุบสภาวันไหน จะเริ่มต้นแก้รัฐธรรมนูญและยุบสภากำหนดวันเลือกตั้งเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับ ไม่ต้องไปพูดจาเรื่องอื่นๆไม่ต้องไปพูดเรื่องแรงบิดไม่ต้องไปพูดเรื่องคนละครึ่ง คุณมีหน้าที่มายุบสภา ยุบสภาทันทีครับ แถลงนโยบายเสร็จ ตอนบ่ายก็ไปแถลงที่แถลงข่าวว่าจะยุบสภาดังที่ผมกราบเรียนหน้าที่ท่านมีเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องไปอภิปรายเรื่องคุณสมบัติไม่จำเป็นต้องไปอภิปรายเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้มันเสียเวลา คืนอำนาจให้แก่พี่น้องประชาชน เพราะอำนาจทางการเมืองเดี๋ยวนี้ ไม่สุดขั้วไม่สุดปลาย ไม่มีใครมีอำนาจสูงสุดในรัฐสภาหรือสภาผู้แทนราษฎรดึงกันไปดึงกันมาปานไก่กินดักแด้บ้านผมครับปากข้างหนึ่งขาข้างหนึ่งดึงกันไปดึงกันมาไม่ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อประเทศไทย ไม่ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อเศรษฐกิจการเมืองการต่างประเทศทุกๆด้านครับคืนอำนาจให้ประชาชนยุบสภาทันทีจะมีปัญหาอะไรอนุทินจะมีปัญหาอะไรเท้งจะมีปัญหาอะไรสมาชิกรัฐสภายุบอำนาจก็ไปเลือกตั้งกันมาใหม่ใครดีก็ได้ใครไม่ดีก็กลับบ้านไปเลี้ยงหลานกลับบ้านไปทำมาหากินในอาชีพอื่นๆมีเท่านั้นจริงๆครับ ยุบสภาทันที คือวิถีประชาธิปไตย คืนอำนาจประกาศชัย แด่คนไทยทั่วแผ่นดินมีเท่านั้นครับไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นจะยุบไม่ยุบอย่างไรข้อคอรหาต่างๆที่ถูกกล่าวหาจะหมดสิ้นไปเมื่อท่านได้เปล่งวาจาว่าจะยุบสภาจะเลือกตั้งวันไหนเท่านั้นเองครับเท่ากับประเทศไทยได้ประชาชนไทยได้อำนาจคืนมาแล้วเขาจะเริ่มต้นจัดระเบียบสังคมทางการเมืองของเขาเองครับเชื่อผมเถอะครับ <laughs> ยุบสภาเถิดหนูเอ้ย ยุบสภา ทุกฝ่ายยุบสภา กลับไปหาพี่น้องประชาชนครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ